The following is scheduled for one fall, making his way to the ring from Bangkok, Thailand, weighing in at two hundred five pounds, K Y.
เอาละครับ คู่ที่สองครับจาก รอบสี่คนครับอ่าประกาศอีกแล้ว
Making his way to the ring from Bangkok, Thailand,
ประกาศบ่อยเหลือเกินคนนี้
weighing in at two hundred five pounds,
อ่าไป
K.
เค วาย โอเคครับ แมตช์ที่สองครับจากรอบสี่คน K Y ครับเจอกับ Adrian Black นี่ K Y เปิดตัวมาก่อน ต่อไปครับ Adrian Black พี่เท่ประจำค่ายเรานะ
And his opponent from Nashville, Tennessee, weighing in at two hundred forty-five pounds, Adrian Black.
นี่ตัวตึงประจำค่ายเราครับ Adrian Black ก็เอาชนะอ่าใครนะลืม เอาชนะโซชูโร่มาได้นะ อย่างคนครับ แล้วก็ บี เค โอ สองทีครับ ปิด ปิดฉากโซชูโร่ไปเลย เรามาดูว่า K Y จะเอาชนะพี่คนนี้ไปได้หรือเปล่าครับ แล้วก็ถ้าใครชนะก็จะไปเจอกับคาซาเลียน เอเลียนคาซาเลียนนะ เออ จะไปตั้งชื่อเขาใหม่แล้ว ถ้าจะเหลือแต่คาซาเลียนอ่ะ มันก็จะฉายา เอ เค มันจะหายไง ไม่อยากเปลี่ยน เค วาย เอาปาดทะลุหน้ากากมาแล้ว เอาครับ K Y นี่เข้าไปถีบก่อนเลย โอ้โห double double dropkick rotation แล้วก็ โอ้โห arm drag ครับ อือหือเข้าไปเตะ อิซูจิริอีก โอ้โห เอเดนแบ็ก โอ้โห นี่ไงโดนซะ เอาแต่ยังไหวตัวทันครับ K Y โอ้โหเอเดนแบ็กโดนรัวๆครับ กัดมือกัดมือ นี่ครับ กัดมือ นี่ K Y โชว์เลยครับ เปิดได้ดีครับ K Y โอ้โห เล่นงานเอเดนแบ็กซะ โอ้แล้วอะไรขวนหน้าแล้วเนี่ย อือหือ มา บอกลุกขึ้นมา เออเหอะไม่เห็นจะอย่างที่คุยไว้ครับ อือหือ ไม่เห็นจะอย่างที่เขาว่ากัน เอ้านี่ไงโดนต่อยเลย เอเดนแบ็กบอกจะหนีไปไหน นี่ German suplex โอ้โห เหมือนจะวิ่งหนีครับ K Y เมื่อกี้ อ่ะ กรรมการนับหนึ่ง สองยังครับ อือหือ นับสองเลยนะ ขนาดโดนไปแค่ German suplex ทีเดียว เอาครับ เอาแต่โดนรวบกดมาเหมือนกันครับ เอเดนแบ็ก โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้สักนับเลย อ่ะ มา โอ้โห โอ้โห เสย เสย K Y ครับ ลอยเลย ต่อย ตบ อืม มา sidewalk slam ครับ โอ้โห มาครับ ต่อย เอาหลบได้ โอ้โห หลบได้ยังโดนอีกชุดหนึ่ง โอ้โห K Y มาเอเดนแบ็ก แล้วก็ อือหือ headbutt ครับใส่ K Y อ่ะหนึ่ง สองยังยังยังเอเดียนแบ็กยังไงครับ มาจับขึ้นมา เอาโดน K Y บิดข้อเท้าครับ แล้วก็ซูแล้วก็จับ ยังไง จับไม่ได้ครับ จับเจอเหวี่ยงเอาหลบ มาแล้ว โอ้โห back suplex แบบโยนทิ้งนะ <laughs> นะครับโหสูสีมากครับคู่นี้ยังไงหาจังหวะเอาเตะ K Y เสริมแรง โอ้โหกะจังหวะผิดอ้าวครับเอเดนแบ็กยังไงเอเดนแบ็กจับเลยครับ จับเลย Gory Slam โอ้โห โทษฐานกะจังหวะผิด แล้วต่อเลยครับ แล้วต่อเนื่องเลยครับเอเดนแบ็กไม่รอช้าจับขึ้นมา จับเอาเหมือนจะ บี เค โอ ครับแต่ว่า K Y ต่อย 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 ตบเอายังตบไม่โดนอีก ตบไม่โดนเจอลากหัวมา เออเดี๋ยวลากไปไหนละเจอศอก ศอกครับใส่เอเดนแบ็กเตะมาอ้าวแล้วโดนมาตินีครับ โอ้โห หนึ่ง สองยังไม่สามครับ โอ้โห โดนมาตินีเสื้อท่าไม้ตายอีกท่าหนึ่งของ K Y ครับ นี่ซากิดซากิดซากิด อือหือ ยังเดือดครับคู่นี้ มาจับเวียงเข้าเชือกถีบโอ้โหล่วง เวทีไปเลยครับ แล้วก็กระโดด cross body ไม่ใช่ cross body เป็น splash ลงมาเลยนะ body press เออนี่ไงโดนหัวโขกเหมือนเดิม เอเดนแบ็กยก K Y ขึ้นมา power slam ครับใส่เบาะข้างล่าง ใส่พื้นข้างล่าง มาจับเหวี่ยงขึ้นไปครับเอเดนแบ็กโอ้เดินสโลสเลมาแล้ว เอาขึ้นเชือกเลยครับ ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วขึ้นเชือกกระโดดโอ้โห K Y เขาหมุนตัวไปนานแล้ววะดิ K Y ดึงนี่ครับขวนลูกตา โดนต่อยครับโอ้โหไปขวนลูกตา เอาเจอ reverse เอา ไปยืนเกาะอยู่ขอบเวทีครับเอเดนแบ็กนี่ครับต่อยครับ K Y อ่ะมาไหลกระแทกแล้วก็โอ้โห sunset flip ลงมา อือถือว่าคุมเกมได้ดีครับ K Y เอาครับ นี่ครับ moonsault นี่กระทืบอีกเอา เอาใส่เอา Camel Clutch โอ้ Camel Clutch แบบสวยเลิศเชิดยิง โอ้โห นี่ครับ ปล่อยทิ้งลงไป มา มา อือหือถีบใส่บ้องหู ห้าแล้วครับ K Y เหวี่ยงเอเดรียนขึ้นไปบนเวที มา กระโดด โอ้โห frog splash ยังไง ยังไง K Y K Y เหวี่ยง superkick อีก โอ้ย เอเดรียนแบล็กโดนรัวๆครับตรงนี้ จะรอดหรือเปล่า แล้วก็ Froggy Flare ใส่ซ้ำอีกทีเอเดรียนแบล็ก หนึ่งสองยังไม่สามครับ โอ้โห โดนทั้งมาตินีทั้ง Froggy Flare K Y บอกมานี่ ทนนักใช่ไหมทนนักใช่ไหม Frog Splash ลงไปอีกทีก็ Froggy Flare นั่นแหละเออ โอ้โห รอบนี้ตัวเด้งขึ้นมาเลยครับ ไป หนึ่งสองสามโอ้โห สู้ไม่ได้ครับเอเดนแบล็กโดนรัวๆครับ ก็ผู้ที่จะไปเข้าชิงครับ เจอกับเอเดนคาซาเลียนครับ เป็น K Y เล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับ ตั้งแต่ต้นแมตช์นะจนท้ายแมตช์เลย เอาครับเดี๋ยวไปดูคู่ชิงกันดีกว่านะคลิปต่อไปว่าจะเป็นยังไง โอเคไปดูกัน